นี่ลงมากินหญ้าอยู่พะเนียง มาถึงงัวถึงควายอยู่แต่ไพลินน่ะ ตำเขาเขาเลยแล่นขึ้นไปว่างั้น ธรรมดานะไพลินนี่นะ เก่งนะ ตำน้ำฟ้าแล่น เตลิดไปเลย ได้น้ำงัวออกไป